บทที่ 16. บพัตเทกรัตาคาถาอตีตังนาวาคเมยยะนัปาติกังเขอ,อนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยทะทติตัมปะหีนันตังอป,ปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตัถาตัถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปลูหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอนง่นไม่กอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปูกพวงเถิด อัจเชวากิจจมาตะปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตรมะทันทิตังตังเวทะกะรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคันั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนี้แล บทที่17เจอภินหะปัจเวคณะปาทะชาลาธรรมโมหิชลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณัง อนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจาักละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจากต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสะโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุ กรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกัญญาังวาปะปังวาตัสตาญาโทภวิสสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสื่อไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคขีตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเถิดบทที่18พรมวิหารภาวนา เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพักวาสาวัติยังวิหารติเชตาวาเนอนาธาปินทิกัสสะอาลาเมีตัดละโคภิกตัดละโคพะควาภิกขุอามันเตติภิกขโวภาทันเตติเตภิกขูพ,พักวโตวปาจตโวสูงพักวา เอตตาทวจะเมตายาปิกขเวเจโตวิมุตติยาอาสวิตายาภาวิตายาพาหุริกตายาณีกตายาวัตุกตายาอนุติตายาป ali ิตายาสุสามาลัทธายาเอกาทัสสนิสังสปาติกังขากตเมเอกาทัสสุขังสุปาติสุขังปาติพุทธจิ นป่าปะกังสุปินังปาสติมนุษา์นังปิโยโหติอมนุษยานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสาอักขิวาวิสังวาสทังวากามติตุวตังจิตตังสมาสมาทิยติมุขวันโนวิปัสสิติอสัมภูโกาลังกะโลติอุตตลิงอปา ติวิชันโตพัมมะโลกูปะโคโหติเมตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภุริกตายาญานีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปลิจิตายาสุสุสมาลัทธายาอิเมเอกาทัสสาดิสังสาปาติกังขะอตธิอ โนทิโสภารนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตติโอทิโสภะรนาเมตตาเจโตวิมุตติอัตติทิสาภะรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิโอนิโสภะรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการิโอทิโสภะรนาเมตตาเจวิมุตติ กตีหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตา เจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวราปยาปชานิกาตุขีอัตตา낭พริหารตุสัพเพปานาเวราปยาปชานิกาตุขีอัตตา낭พริหารตุสัพเพภูตาเวราปยาปชานิกาตุขีอัตตานั낭พริหารันตุสัพเพปุคลาเวราปยาปชานิกาตุกิ อัตานังพริหารันตุสเพอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราปยาปชานีกาตุขีอัตานังพริหารันตุติอเมหิปัญจากาเลหิอนุทิโสภะนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิตถาคากาเลหิโอทิโสภะนาเมตตาเจโตวิมุตติสภาอิทิโยเวราปยาปชานีกาตุขี อัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราอะยาปชานิกาตุขีอัตานังปริหารันตุสัพอริยาเวราอะพยาปชานิกาตุขีอัตานังปริหาัันตุสัพอนริยาเวราอะพยาปชานิกาตุกีอัตานังปริหารันตุสัพเทวาเวราอะพยาปชานิกาตุกี อัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสาเวลาพยาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปชานีการสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตาหากาเลหิโอทิโสภลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสาหากาเลหิทิสาภลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปฏิมายทิสายาสัตตาเวราปยาปชานีกาสุขิอัตตานงปริหารันตุสัพเพปชะิมายติสายาสัตตาเวลา อภัยประชานีคาสุขีอัตนนังปริหารันตุสัพเพอุตลายาทิสายะตัตตาเวราอภยาประชานีคาสุขีอัตนนังปริหารันตุสัพเพทักินายาทิสายะตัตตาเวราอภยาประชานีคาสุขีอัตนนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะสัตตาเวราอภยาประชานีคาสุขี อัตานังปริหารันตุสัพเพปาชิมายานุทิสายัสตาเวระอัพยาปชานีคาทุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตลาญานุทิสายัสตาเวระอัพะยาปชานีกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายญอนุทิสายะสัตตาเวระอัพะยาปชานีคาสุขี อัตานังปริหัลันตุสัพเพเหติมายาทิสายะสัตตาเวระอาพยาปชาณีฆาสุขีอัตานังปริหัลันตุสัพเพอุปปาลิมายาทิสายะสัตตาเวระอาพยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหัลันตุสัพเพปุรัทถิยาทิสายะปานาเวระ อพยประชาณีกาสุขิอัตนางปริหารันตุสพเพปัจิมายติสายปานาอเวราอพยประชาณนกาสขิอัตนางปริหารตุสพเพอุตตลายติสายปานาเวราอพยประชาณีกาสขิอัตนางปริหารตุสพเพทักขินายติสายปานาเวราอพยประชาณนกาสขิ อัตานังปริหารันตุสัพเพปติมายะอนุทิสายะปานาอเวราอภิยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราอภิยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสายะปานาเวราอภิยาปชา อนิกาสุขีอัตนางปริหัรันตุสัพเพทักขินายันุทิสายะปานเวราอัพญญาปชานิกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพเหติมายัทิสายะปานเวราอัพญญาปชานิกาสุขีอัตนางปริหัรันตุสัพเพอุปาลิมายัทิสายะปานเวราอัพญญาปชานิกาสุขี อัตาน er. ังปริหัลันตุสัพเพปุรัติมายตทิสายาภูตาเวลาอพพยาปชาณีคาทุกีอัตานังปริหัลันตุสัพเพปัติมายตทิสายาภูตาเวลาอพพยาปชาณีคาสุขีอัตานังปริหัลันตุสัพเพอุตตลายตทิสายาภูตาเวลาอพพยาปชา อนิกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพทักินายติสายภูตาเวลาอพยญาปชานีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายภูตาเวระอพยาปชานีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพปัชิมายาอนุทิสายภูตาเวลาอพยาปชานีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพอุตลายะ อนุทิสายภูตาเวลาพยาะปชานีคาสุขีอัตตนังปริยารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาะปชานีคาสุขีอัตตนังปริยารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาูตาเวลาอยาะปชานีคาสุขีอัตตนังปริยารันตุสัพเพ อุปาลิมายติสายภูตาเวราภยาปชาณีกาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัพเพปฏิมายติสายาพุคลาเวราภยาปชาณีกาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัพเพปัจจิมายติสาญาพุคลาเวราปยาปชาณีกาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัพเพอุตตลายติสายาพุคลาเวราภยาปชาณีกาสุขี อัตานังปะิหารันตุสัพเพทักขินายติสายาปุคลาเวราอพพยาปชาณีกาสุขีอัตานังปะลิหารันตุสัพเพปุระติมายานุติสายาปุคลาเวราอาพยาปชาณีกาสุขีอัตานังปะิหารันตุสัพเพปัจจิมายาอนุติสายาปุคลาเวราอาพยาปชาณีกาสุขีอัตานังปะิหารันตุสัพเพ อุตตลาญานุทิสายาปุขลาเวลาภยาปาปชาณีกาสุขีอัตตางปริหารันตุสัพเพทักินายานุทิสายาปุขลาเวลาภยาปาปชาณีกาสุขีอัตตางปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปุขลาเวลาภยาปาปชาณีกาสุขีอัตตางปริหารันตุสัพเพอุปรลิมายาทิสายา คุขาเวลาปยาประชานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพปติมายติสายะอัตตาภาวะปริญาปันนาเวราปยาประชานีฆาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพปัจมายติสายะอัตตาภาวะปริญาปันนาเวราภยาประชานีฆาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพ อุตตลายติสายอัตตภาวะปริยาปนาเวราปยาปชานีกาตุกีอัตตานาปริยารันตุสัพเพทักินายติสายอัตตภาวะปริยาปันาเวราปยาปชานีกาตุกีอัตนานงปริยารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันาเวราปยาปชานีกาตุกี อัตานังปริยาลันตุสัพเพปัจิมายานุทิสายอัตตาภาวะปริยปนาเวราปยาปชานิกาสุขีอัตานังปริยาลันตุสัพเพอุตตลายญาุทิสายอัตตาภาวะปริยปนาเวราปยาปชานิกาสุขีอัตานังปริยาลันตุสัพเพทักขินายานุทิสายอัตตาภาวะปริยาปันาเวรา อภพญาปัาในกาสุขีอัตนางปริยารันตุสัพเพหิติมายติสายยะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปัาใีกาสุขีอัตนางปริยารันตุสัพเพอุปริมายาติสายยะอัตตาภาวะปริยาปันนาเวราอภยาปัาในกาสุขีอัตนางปริยารันตุสัพพาภุรติมายติสายะ อิธิโยเวราอภยญาปชานีกาสุกีอัตนางปริหารันตุสัพพาปัจจิมายติสายะอิทธิโยเวราอภยญาปชานีกาสุกีอัตนางปริหารันตุสัพพาอุตตระติสายะอิธิโยเวราอภยาปชานีคาสุกีอัตนางปริหารันตุสัพพาทักขินายาติสายะอิทธิโยเวราอภยาปชานีกาสุกีอัตนางปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวราอพยาปชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพพาปัจชิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวราอพยาปชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพพาอุตตลายาอนุทิสายาอิทิโยเวราอพยาปชานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพพาทักกินายาอนุทิสายาอิทิโยเวราอพยาปชานีคาสุขี อัตตานังปริยารันตุสัพพาเหติมายตทิสายาอิธิโยเวราอภยาปชาณีกาสุขีอัตตานังปริยารันตุสัพพาอุปาลิมายตทิสายาอิติโยเวราอภยาปชาณีกาสุขีอัตตานังปริยารันตุสัพเพปุรัติมายตทิสายาปุริสาเวราอภยาปชาณีกาสุขี อัตานังปริหารันตุสพเพปัชิมายติสาญาปุริสาเวราปยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุตตลายติสาญาปุริสาเวราปยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทักกินายติสาญาปุริสาเวราปยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพ ปุรัติมายานุทิสายาปุริสาเวราพระยาปชานีคาสุขิอัตตนังปริหารันตุสัพเพปัชชิมายานุทิสายาปุริสาเวราพระยาปชานีคาสุขิอัตตนังปริหารันตุสัพเพอุตตลายานุทิสายาปุริสาเวราพระยาปชานีคาสุขิอัตตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายาปุริสาเวราพระยาปชานีคาสุขิ อัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาิสายาปุริสาเวราอัพญญาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายาิสายาปุริสาเวราอัพญญาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพพระธิมายาทิสายาอริยาเวราอัพญญาปชานีคาสุขี อัตตานังปริหัลันตุสัพเพปัชิมายติสายาอริยาเวราปยาปชาณีกาสุขิอัตตานังปริหัลันตุสัพเพอุตตลายติสายาอรลิยาเวราปยาปชาณีกาสุขิอัตตานังปริหัลันตุสัพเพทักขินายติสายาอริยาเวราปยาปชาณีกาสุขิ อัตานังปริหารันตุสัพเพปติมายาดุสิสาอาิยาเวราอภิยาปานีกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาดุสิสาอาิยาเวราอภิยาปานีกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตลายาดุสิสายอาิยาเวราอภิยาปานีกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพทักกินายา อนุทิสายาอนิยาเวลาอภิญาปชานีกาตุอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาติศายาอริยาเวลาอภิญาปชานีกาตุอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปปลิมายาติสายาอริยาเวลาอภพญาปชานีกาตุอัตานังปริหารันตุสัพเพภูรติมายาติสายาอนิยาเวลาอภิญาปชานีกาตุกิ อัตตานังปะริหัรันตุสัพเพปัจฉิมายาติสายญาณริยาเวราอัพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปะริหัรันตุสัพเพอุตตะลายาติสายญาณริยาเวราอัพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปะริหัรันตุสัพเพทักขินายาติสายญาณริยาเวราอัพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปะริหัรันตุสัพเพปฏิมายานุสิสายะ อนัลยยาเวราปยาประชานิกาตุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัิมายาอนุสายะอนัลิยาเวราปยาประชานิกาทุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตลายาอนุทิสายะอนัลิยาเวราปยาประชานิกาทุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักกินายาอนุสายะอนัลิยาเวราปยาประชานิกาทุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเฮธิมายาทิสายะ อนัลยยาเวลาพระยาปัานิกาตุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพอุปาลิมาญาทิสายาอนัลยยาเวลาพระยาปัานิกาตุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพประติมาญาติสายาเทวาเวลาพระยาปัานิกาตุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพปาชิมาญาติสาญาเทวาเวลาพระยาปชานีกาตุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพอุตลาญาติสายาเทวาเวลา อาพยาะชานีคาสุขีอัตนาังปริฮรันตุสัพเพทักกินายติสาญเทวาเวราอาพยาบชานีคาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพปะธิมายานุสสาญเทวาเวราอาพยาบชานีคาสุขีอัตนาังปริฮรันตุสัพเพปัชิมายานุสสาญเทวาเวราอาพยาบชานีคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสัพเพอุตตลายานุสสายเทวาเวราพยาะชานีคาสุขี อัตานางปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายยะเทวาเวราอภยาปัญญานีคาสุกิอัตานางปริหารันตุสัพเพเหติมายตทิสายยะเทวาเวราอภิญญาปัญญานีคาสุกิอัตนางปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายตทิสัยยะเทวาเวราอภิญาปัญญานีคาสุกิอัตานางปริหารันตุสัพเพพระติมายตทิสายยะ มนุษาเวราอภยาปัานีคาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพปัฉิมายาทิสายามนุษาเวราอภิญาปัานีคาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพอุตตลายทิสายามนุษยาเวราอภิาปัานีคาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุษาเวราอภิญาปัานีคาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายามนุษาเวราอภพยาปัานีคาสุขี อาตานังปริหารันตุสัพเพปัชชิมาญานุสายามนุษาเวราพระยาปะชาอนิกาสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพอุตตลายญาณุสายามนุษาเวราพระยาปะชานิกาสุขีอาตานังปริหารันตุสพเพทักกินายานุสายามนุษาเวราพระยาปะชานิกาสุขีอาตานังปริหารันตุสพเพเหติมายญาิุายามนุษาเวรา อภิยาปชาดีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพอุปรลิมาญติสายามนุสาเวราอภยญาปชาลีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพปรติมายติสายาวินิปาติกาเวราอภยญาปชาลีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพปัชิมาญติสายาวินิปาติกาเวราอภปญาปชาลีกาสุขี อัตานังปริหารันตุสพเพอุตลาญาติสาญาวินิปาติกาเวราปยาปัานีกาสุขิอัตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาญติสาญาวินิปาติกาเวราพยาปัานีกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพปฏิมายาญาติสาญาวินิปาติกาเวราปยาปัานีกาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายา วินิปาติกาเวราอภิชาปีญกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสัพเพอุตตลายานุทิสายาวินิปาติกาเวราอภิชาปัญญาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพทักกินายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวราอภิชาปัญาสุขีอัตนานังปริหารันตุสัพเพเฮธิมายติศายาวินิปาติกาเวราอภิชาปีญกาสุขีอัตนาังปริหารันตุสัพเพ อุปาลิมายาติสายาวินิปาติกาเวราพระยาปนีญาสุขีอัตานังปริหารันตุติอิเมหิทาสหากาเรหิทิสาภาลนาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีขะนังวัชชฉตวาอาปีขนานยะอุปคขาตังวัชชตวาอนุ ปะคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาสันตาเปนะปะลิยาธานังวัชเชตวาอาปะลิยาธาเนนาวิเหสังวัชเชตวาอาวิเหสายาสเพสตาอเวริโนหตุมาเวริโนสุขิโนหตุมาทุกิโนสุขิตตตาหนตุมาทุกขิตตตตาติ อิเมหิอัตถะการิหิสัพเพสัตตาเมตายติเมตามตังธรรมังเจตายติติเจโตสัพพะยาปาทปาสิยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเตจเตจเตโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมมวิหารภาวนานิติตา บทที่เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจะนิิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหีสัมบตังบุญญาสัมบทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทศทันตุสัทธายาสีรังลาคขันตุสัพพทา ภาวนาพิจตาหวนตูคาฉันตุเทวตาคาตาสัพพุทธาพรปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเชนละคังปันตามิสัปโซสัพพุทธาพรปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอลานตานันจะเตเชนละคังปันตามิสับปโซสัพพุทธาพรปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอลานตานันจะเตเชนละคังปันตามิสัปโซ แต่พุทธาพราปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเชนระคังปันตามิสัพปโสแต่พุทธาพรปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเชนระคังปันตามิสัพปะโสแต่พุทธาพรปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเชนระคังปันตามิสัพปโส ตะเพพุทธาภรพปตตาปเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเจนระคังพันตามิสัปโซตะเพพุทธาภรพปตตาปเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเจนระคังพันตามิสัปโซตะเพพุทธาภรพปตตาปเจกานันจะยังพลังอลันตานันจะเตเจนระคังปันตามิสัพปโซ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจมเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศษษฐีเหรียญยอดเศษษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุปการเทินสาธุสาธุสาธุ